โอเคครับกลับสวัสดีครับกลับสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี พายมุกนะครับ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องพายมุกนะครับ วันนี้ก็แวะ มาดูน้องวราพิมพ์นะครับ หรือน้องน้ำว้านะครับ พี่เมย์น่าจะออกไป ซื้อข้าวนะครับ เลยแวะมาดูแทนแกแป๊บนึงนะครับ มาก็กำลังนอนหลับเลยนะครับ นี่ได้ที่นอน ได้ที่นอนอย่างดีเลยนะครับ เหมาะเลยนะครับ กินนมแล้วก็นอนนะครับ ช้างน้อยพักผ่อน ถ้าพักผ่อนได้เต็มที่จะแข็งแรงเร็วนะครับ สาไอ้สาไอ้ปลุกแต่ลูกอย่างเดียวเลยเหรอ ปกติโดยรวมแล้วแม่ลูกอ่อนนะครับ ถ้าลูกนอนนานไม่ได้นะครับ จะปลุกลูกขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขาเป็นห่วงลูกนะครับ แต่เห็นลูกนอนนานๆจะเอามือแตะเอามือสะกิดนะครับ เพื่อที่จะให้ ลูก ลุกขึ้นมา หรือว่าสัมผัสลูกดูนะครับ คือเขาเป็นห่วงลูกนะครับ แต่ช้างน้อยถ้าได้นอนกิน กินนมเยอะ แล้วก็นอนอย่างเงี้ยนะครับ จะแข็งแรง แข็งแรงเร็วนะครับ คือพักผ่อนได้เต็มที่นะครับ หลับสบายเลยครับ ถ้า เอฟ ที ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสงสัย หรืออยากรู้เกี่ยวกับช้างน้อยยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่าผมก็ไม่ได้พูดนานแล้วนะครับ ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับ ช่องเก่าผมก็หายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำช่องใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ขนาดท่าหลับยังน่ารักนะครับ กินนมเยอะนอนบ่อยกินนอนกินนอนอย่างเงี้ยครับแข็งแรงครับลูกช้าง จะแข็งแรงมากนะครับ แต่ห่วงกลางคืนก็ที่พี่เมย์แกมานอนเฝ้ากลางคืนก็คือ ช่วง แรกๆนะครับภายในเดือนแรกนะครับ จะจะห่างไม่ได้เลยนะครับคือ เป็นห่วงเขานะครับเพราะว่ากลัวขาจะติดซอกเหล็กซอกอะไรอย่างงี้มั่งนะครับ เพราะว่าเขายัง ยังยังเรียนรู้ไม่ถึงนะครับ แต่ช้างน้อยเขาจะปรับตัวเขาจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่แรกๆก็คือต้องประคองต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับช่วงแรกๆ นี่ยังไม่ได้โดนน้ำนะครับถ้าโดนน้ำถ้าได้อาบน้ำจะสดชื่นนะครับเดี๋ยวรอแผลน้องหายนะครับ ก็คาดว่า น่าจะเร็วๆนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็แวะมาดูให้พี่เมย์แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าแกออกไปซื้อข้าวอยู่นะครับ เลยแวะมาดูน้องวราพิมพ์ให้แกแทนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แกตอนนี้พี่เมย์แกก็มาแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ